สวัสดีจ้า มื้อนี้เนาะจ้ะก็เป็นวันหยุดเนาะค่ะก็ว่าจะถามข่าวเพื่อนบ้านเนาะจ้ะว่าสิชวนเพิ่นมากินข้าวนำบ่รู้ว่าเพิ่นสิว่าจั่งใดเนาะจ้ะเดี๋ยวไปลองชวนเพิ่นเบิ่งกันเด้อจ้ะเดี๋ยวลองเอิ้นใส่เพิ่นกันเด้อจ้ะพี่น้อง เอ้า เอ้า เจ้ากินข้าวยัง ได้หยังกิน มา มากินข้าวน้ำข่อย ข่อยเฮ็ดแล้วแล้วเจ้าสิกินน้ำข่อยบ่ <laughs> มาเด้อกินข้าว เอาแท้ค่ะพี่น้อง <laughs> กระติบข้าวสว่านใหญ่แท้ <laughs>
ย่ำกินในแลนใส่ย่ำใส่แลนหนีเพิ่นว่าแค่เอาว่า
กระติบข้าวซ่าสวรรค์ใหญ่แท้
เอา พวกเจ้าคืออันมีเพลงดีแท้บัดนี้ หนึ่งก่อนลำก่อนบ่ฮะเอาคือดีแท้
นางคันเขาผู้
โอ้ ย
อย่าฟ้าวปิดเพลงได้ขอจากหนึ่งผลงานเพลงกัน
เอ้ยเอ้ยดวงนาง คันเขาผู้
เอาคือเพลงแห่เพลงเซิงทีเดียว
ดวงหอมกินดวงดอกไม้ผู้บาละเต่าใส่ดังสร้าง
เสียนเลียนผู้เลือน
เรียนก่อกลางกี่ผู้มีประดับประดอกไม้ผู้มาละบาน
ไปแล้วไปแล้ว
ขอหนึ่งผลงานเพลงก่อนนะคะ
ดอกตาลบานดองปลายยางมีบานเบยโคกดอกบานแก้มตาลบานเป็น
โอ้ยสมาคือแท้กระติบเข่าพี่น้อง
คุณน่ะเตรียมพร้อม
ผู้เรียนกลาง
กองบักใหญ่
ว่าสิออมไก่
บาน
ว่าสิออมไก่พอดีว่าต้องเฮ็ดอาหาร
ดวงเกศน้องมากลุ่มกินกระดันดัน
เออเออ
ดุนดันดัน
มวนปะนี่ปีหน้าอยากมาอีกนะ
เดินเลี้ยงไก่
อย่าว่าปีหน้ามืออื่น
ลิงเห็นไหมท้องเทพกนิกา ลิงเห็นไหม
โอ้ยสมาฟอนงามแต่บัดที่นี่
อ้าวคืออันมวนแถอีหยังอันนี้
บางไม้
ล่ำพื้นล่ำพื้น
บ้านใดบ้านเคยชมไพก็จังว่าเที่ยวสอกใส่ละบุษบาบ้านบางใน
เฮ้
ให้ปวงมีดวงดอกมีดอกจำปีดอกซ้อนสอนบัวดอก
อสมาฟอนงามแต่บัดที่นี่นะ กระติบเข่าวติบใหญ่ไปบ่ค่ะ
ดวง ดอกไม้
อันนี้มากินข้าว
หอมกะจังว่าของ
เพื่อนบ้านเป็นบ่ส่วน
นักยางเดินเพื่อนใหญ่
ไก่ก็นอนแอ่งแม่งอยู่เฮือนนั่นล่ะ สงสัยสิได้จับยัดขังไว้คือเก่าล่ะ
อ่า
เดียงเดียงกะเดียง
สงสัยสิได้ขังไว้คือเก่า
เดียง
เอามาเบิ่งกับข้าวดูล่ะ
ผู้น้อยกำเกียงเถินเดียงแกงแขนน้อยอ่อนแอนน้อย
เจ้าได้ยังกินมื้อนี้
อันเขาเอิ้นว่าหยังล่ะเจ้าเบิ่งซอยข่อยไหม
อ่อนแอนสวยแกงแข้งมีกะ
เอา
อง
แล้วเจ้าทำอะไรล่ะเนี่ย
แขน
เอาแต่ว่าหอมหอม พี่น้อง หอมอ่ะ
อ๋อบ่อู้บ่
เอาเจ้าคือไม่เห็น อีหยังวะอีหยังเนี่ยไก่บ่
บ่
อันนี้ไก่เหรอ
เออไก่ใช่
เอา
ข่อยใส่ไก่นำ
ฟิสลิงกับป่า พี่น้อง
<laughs> แล้วเบิ่ง
ต้มไก่ใส่ปลา
มีแดดมีแสงสี
เอา
เศร้านิยมเล
โอ้ยเป็นหยังล่ะ
ิกใส่หีดเก่า
ต้มไก่ใส่ปลาพี่น้องค่ะ
เอิ้นว่าต้มบ่
เงือโตะ
อ๋อบ่อูบ่
ลืมประเพณี
อุออ้อม <laughs> ร่วมกันหลายอย่างปาดมีตะไคร่
ไข่ไข่ไข่
โพดโพบักโมบักแตงซางมาซานแต่แซบให้อันตะว่าให้ให้มอมซิมเบิ่งเลยเด้อ
โอ้ ค่ะค่ะค่ะ
ให้มอมซิมรสชาติเบิ่งก่อนเด้อ
เป็นจังไดค่ะ
ทานเขาผู้เขาเตยเลยดวงนางทานเขา
เผ็ดบ่
โอ้ย
ผู้เขาเตยเลยดวงหอมกินรวมดอกไม้ผู้
โอ้ยเผ็ดบ่นี่แม่เอ้ยแม่
อันเผ็ดก็แซ่บอยู่ดอก
บานว่า ดัง
แต่ว่าอัน
เรียนเด่นเรียนก่อตั้งให้มีประดับ
แบบว่า มันก็หอมพวกเอ่อ
หอมเหรอเนาะ
ดอกไม้
กระเพราน่ะเนาะ
ทองบานบาน
จ้าใส่กะเพราน้ำใส่เบิดซุอย่าง
กะเพรา ใส่สุสิ่งสุอย่างที่มีอยู่ในสวนน่ะเนาะ
บานเปลี่ยนบานบานเป็นกะ
ปลาอันนี้เขาเอิ้นปลาตะเพียนเนาะ
อืม
ทุเรียนกันเป็นยุ่มบานเป็นกะทุเรียนกันเป็นยุ่ม
ปลาตะเพียนอันไข่หลายจ้ะ
ส่วนแก้ว
เจ้าดวงเกต
<laughs>
กินซะดันดัน
ติดนิสัย
ดุมดันดันดุมดันเดิน
เอาล่ะบ่
สา
เออ
ลิงเด่นในท้องเทพกนิกา
เอาบ่ได้กินจักเทื่อบ่นี่
ในท้องเทพกนิ
หิวข้าว
สบาบางบาย
บ้านไว้บ้านเคยชุมไปก็จังว่าเที่ยวสอกใส่ละพุทธบาบานดาง
อันนี้เพลงล่ำพื้นเนาะจ้ะ
ลำถวาย
ชมปลาชมดง
มีกวงมีดวง
ลำถวายก่อนกินข้าว
ดอกซ้อนสอนทั่วดอก
หันมาทางนี้คือบักฮุงหลายแท้นอ
อีสานชาแนลเนาะค่ะ
ปามาละหอมกัน
หันมาทางนี้บักฮุงบ้านนี้คือหลายแท้นอ
ใหญ่
ใส่
พ่อข้าวเลี้ยวเดียงไปจะเดียง
บักฮุงเจ้าคือโดกแท้แม่เอ้ย
อ๋อ
เดียงเดียงกะเดียงเดียงเดียง
ดกตัว
เอาไม่ได้มา
เดียงเดียง
ไม่กี่วันเองนะเนี่ย
เดียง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 เจ้าผู้น้อยกำเกียง
หลายแท้
แกงแขนน้อยอ่อนแอนน้อยอ่อนแอนกวย
อีหยังก็ลูก
แข้งที่กะทิโองคุลีกองกะ
ฮะ
เว้ากับลูก
แข้งคอ
เออเออ
เอาจังหวะแห่อ้อมบ้านได้นี่ อ่ะ
โบราณสิเสื่อมสูญ
อ้าว
สิเริ่มเราบอกค่ะนี่
เสียสิ้น
อยากแน่อยู่เด้สวยปานนี้แล้วพี่น้องเอ้
เสียงเมิดไปหอดนคร
ย สะอ่อนไข่ป่า
ผู้
แล้วก็อันนี้ผัด
เงือดไหล
ขาดหูมีหน่อย
ผัดเห็ด
เออ
บ่ลา
หอมพริกสด
อ่ะ อัน ทางหัวเอามาต้มทางหางขังไว้บ่แม่
ตายลงไปกะเลยจ้อยบ่ค่อยหาเอื้อนเอาไผสิเศร้าสืบพ้นแสงพื้นมิน
จะเป็นจังซี่เด้เนาะ
เดี๋ยวเราจะเริ่มลงมือแล้วแม่นบ่ค่ะ
ประมาท ถือว่าของ
ซ้าย
เว้าเก่าสมัย
ต้มปลาใส่ไก่ออมออมปลา
เลิกใส่เหตุเก่า
อู้บ่ฮะ
ออมปลาจะไปออมปลาใส่
มันมืดบ่นี่
ลืมประเพ
ไก่
นี
เอาเจ้าโชว์ใหม่นะ
พ่อแม่
อ่อมปลาใส่ไก่อร่อยนัว
ว้าว
บ่ต้องห่วงความนัวแน่นอนเลยครัวครัวคุณจิ๋วมื้อนี้
อ่า เออมันเหมือนเนาะฝั่งไหนอ๋อต้องฝั่งนี้โอ
เอ ออุ้ย้เอาเอาบ่เห็นหุงเห็นบ่ไข่ปลาพี่น้องค่ะ
จ้าอือฮะ
หอมมากเลยค่ะ คันกินออกไปได้เนาะคือสิคักเนาะ
อ่า
นางคันเขาภูเขาเตยเลยดวงนาง
โอเคค่ะเดี๋ยวจังไหนกะขออนุญาตรับประทานอูปลาบ่
คันเขาภูเขาเตยเลยดวงหอมกินดวงดอกไม้ผู้บานละเต้าใจดัง
อูปลาใส่ไก่บ่
จ้า
สังเสียนเรียนผู้เรียนก่อกลางกี่ผู้มีประดับประดอก
เมนูเมนูแบบว่าแล้วแต่สิเฮ็ดแม่นบ่จ้ะ
สันตัวบ่เคยกินคือกัน
ทองบาน
แจกอาวุธ
หายสูญเสียเมิด
เรียบอาวุธ
เหนียว
ไปหอดนัก
ข้าวเช้าหมายถึงว่าข้าวเช้าเฮาแหม
คนผู้ ฉลาดหูมีน้อยบ่หลา
เที่ยงแล้วเนาะ อุ้ยให้อีสันซิมก่อนเด้อ
ชิมน้ำมันกัน
ย
น้ำก็เลิศอยู่
ตายลงไปก็เลยโจยบอกค่อยหาเอื้อมลาว
อืมเข้มข้น
อืมเจ้มจนมากเลยจ้า
ไผสิเศร้าสืบคนแปลงพื้น
อุ้ยไข่พ่อถ้ากินใหญ่ขนาดนี้คงจะแค้นน่ะนะ
ไข่
ตามความเคยมีตั้งแต่ก่อนสารเป็น
<laughs>
ขอแบ่งครึ่งก่อนได้บ่
ความพญา
อีสันย่านแค้น
ได้
บ่าวสาวพระทรงเยยเดี๋ยวนี้เสยเศร้าไว้ไล่วางมินประมาท
ว้าว
ถือว่าของผู้เฒ่าความเว้าเก่า
อืม
อันนี้ไข่ปลาจ้ะ
สมัย เศร้านิยมเลิกใส่หีดเก่าของหลัง
ไม่หอดไก่เลยเจ้าซิมไก่บ่
เลิศ เลิศอ่ะ
ลืมประเพณี
<laughs>
อืม
พ่อแม่เฮาเดิมทุน
เลิศอีหลี
อืมไข่แซ่บเลย
อ่อมไก่ใส่ปลา
<laughs>
ไข่นี่ไม่ใช่ไข่อะไรนะไม่ใช่ไข่ปลาป่ะไข่ไก่
ไข่ปลาเนี่ย
อืม ผสมกัน
นางคันเขาภูเขาเตยเลยดวง
มาแล้วจ้า
แซ่บจ้ะ
นาง คันเขาภูเขาเตยเลยดวงหอมกินดวง
<laughs>
หม่อมชิมแล้ว
ดอกไม้ผู้บานละเต่าใจดัง
ผ่านไหมคะ
เมนูนี้
เสียนเรียนผู้เรียนก่อกลางกี่ผู้มีประดับประดอกไม้ผู้มาละ
ผ่าน
มีช่องชื่อว่าอะไรนะคะคุณพี่
บานทองบานบาน ดอกตาลบานบองปลาย
ใคร
ช่องช่องเจ้าชื่อว่าหยังช่อง
ยางมีบานเบยโบกดอกบานแก้ม
YouTube เจ้าอะ
เอาลายส่องส่องได้ดีเนาะ
คานบาน เป็นผู้เรียนกันเป็นยุ่มบาน
<laughs>
<laughs> มาจ้ะ
เรียนกันเป็นยุ่มซุโมดวงเกตแก้มหัวมาตุ่มกินสะดันดัน
แจ๋วผ้าแสบบ่ อืม
แซ่บตลอดแหละเจ้า
ดุมดันดันดุม
จ้า
เบิ่งแต่หุ่นเลย
ดันเดินน้อง
<laughs>
ลิงเห็นไม่ท้อง
อืม
แต่มือนี่ฝีมือจิ๋วแม่นบ่
เกตกันนิกา ลิงเห็นไม่ท้
<laughs>
ใช่
องเกตกันนิกาบุษบา
มือหลังจะไปชิมฝีมือเจ้าเด้อ
อุ๊ย
บางได้
ว่าสั่น
บ้านในบ้านเคยทุ่มใส่เจ้าจังว่าเที่ยวสอกใส่ละบุษบาบ้านบางใน
บ่ค่อยจะ มั่นใจเจ้าของปานใดวะ เครื่อง
ดวงมีดวงดอกมีดอกจำปีดอก
เครื่องเต็มมาก
อืมอัน
อืม
ซ้อนสองบัวดอกดวง
นี้ใส่ใบใบกะเพราจ้ะ
ใบกะเพรา
ดวง ดอกไม้
หยุมมาแต่สวน
จากสวนเพิ่นเด้
หอมกะจังว่าตกลง
อุ๊ย
<laughs>
นางสิยังเดินเรื่องใหญ่พ่อ
ไปเอาตอนใดวะ
แล้วเดินไปซะเดียง
แต่ว่าก็ดีอยู่ดอกว่าไปเก็บ
เดียงเดียง
ผักบ้านเฮาละเอิ้นเฮามากินข้าวพร้อม
เดียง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 หวางหิ้งพระ
จ้าช่วงนี้เนาะกะ
ถือว่าของผู้เฒ่าความเว้าเก่าสมัย
โควิดมาอีกระลอกแล้วเนาะจ้ะเนาะ พี่น้อง
โควิดโคตรใจมาอีกแล้วค่ะ
เศร้านิยมเล
จ้าจังใด
อุ้ย
ิ
กะ
อุ้ย
กใส่หีดเก่า
ดูแลสุขภาพเนาะค่ะแล้วก็
ของหลัง
ระมัดระวังเนาะออกไปใส่มาใส่กะให้
ลืมประเพ
ใช่
ระมัดระวังเนาะค่ะแล้วก็ขออวยพรให้พี่น้องปลอดภัยเนาะค่ะจังใดกะฝากฝากช่องอาจ่อง
ณี พ่อแม่เฮาเดิ ม
YouTube เจ้าอีหยัง
ป้าแจ๋วบ่คะของป้าแจ๋วแจ๋วพาแซบค่ะ
อืม
แจ๋วพาแซบค่ะพี่น้องค่ะ เคยช่วงหนึ่งก็ลงบ่อยๆเนาะกระเพาะขึ้นบัดนี้กินหลาย กระเพาะขึ้น
<laughs> จ้า
อ๋อแต่ว่าอันเวลาได้เมนูอีหยังแซ่บๆจังซี้ก็คิดฮอดเด้อจ้ะ
นางพันเขาภูเขาเตย
จ้า
เดี๋ยวสิ
เลย
ก็อยากมาลง
พยายามลง สิพยายามลง
ให้พี่น้อง
ภูเขาเตยเลยลวงหอมกินลวงดอกไม้ผู้บาละเต่าใส่ดัง
อัน เอ่อให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะสิพยายามเอาเอาคลิปมาลงให้เบิ่งแล้วก็
เรียนเรียนต่อกลางให้ผู้มีประดับประดอกไม้
มากินข้าวนำกันจั่งซั้นแหมชวน
จ้า
ผู้บาละบานบองบานบาน
หมู่มากินข้าวนำกันเนาะ
จ้า
ดอกบานบานบองบาน
แต่ช่วงนี้ก็อยู่บ้านไปก่อนนะคะ
ใช
ยา
่
save เจ้าของ save คนอื่น
มีบานเอ่ยเลยดอก
ใช่
นำ
บานแก้มการบานเป็นการเรียนกันเป็นยงบาน
ไปไสก็ต้องระมัดระวังนะคะพี่น้องแล้วก็ เอ่อย่างจิ๋วเนาะค่ะตอนนี้ก็กำลัง
เป็นการเรียนกันเป็นยงผู้ดมเกตแก้วผู้มาตุมกินทะดันดัน
ทำเพลงใหม่เสร็จแล้วเนาะค่ะเร็วๆนี้ก็อาจจะได้ชมกันทางช่อง YouTube นะคะนกพรพนา Channel เนาะค่ะเนาะ
เดินดันดันเดินดันเดินล่วงไปสา
ฝากพี่น้องนำเนาะค่ะ
เห็นไม่ทาน
โอเคค่ะ
ดอกบานบานบ้องบานยางมีบานเอ่ย
บ๊ายบา ย
ดอกบานแก้มการบาน
<laughs>
พี่น้อง อีสันมาหมายไว้ ว่าหน่วยใดดี มื้อหน้าสิส่งสปายมา ดูดู ต้นเดียวกินอยู่ว่าซั่นเนาะเงิดหลาย แต่ว่าบ่ทันละเคยมาเดะ บ่ทันละมาเห็นของหล่อน เอ้ย หมายไว้ก่อนเด้อ
เอ้ยเฮ็ดหยังนั่น อย่าลักบักฮุงข่อยเด้อ
บ่ได้เฮ็ดหยัง มาเบิ่งซื่อๆซื่นชม
ชื่นส้มบ่
ซื่นชมซื่อๆ
แม่
ซื่นชม
ไม้ไว้เลยบ่
<laughs> ซื่นชมมันคือย่อยว่าติ
เออ ฮู้ เอาเจ้าสิเข้าทางไหนนี่ฮะ
นางพันเขา
ทางนี้เข้าได้อยู่ติ
เลยลวงนาง
อยู่ใส่กับปอนเนาะ
ภูเขาเตยเลยลวงหอมกินลวงดอกไม้ผู้บาละเต่าใจ